สภาองค์กรของผู้บริโภค ร่วมกับ โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ ดำเนินโครงการ ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนจัดการระบบรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตั้งอยู่เลขที่ สองเจ็ดสอง หมู่ สิบสอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร บุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบห้า คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ คน บริหารงานโดย นายสุรพัฒน์ ชูชัยโตธนพัฒน์ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ขออนุญาตรายงานผลการดำเนินงานดังนี้
โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ได้ดำเนินงานตามนโยบายตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด โดยให้โรงเรียนกำหนดยุทธศาสตร์และแผนงาน เรื่องความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน โดยโรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ได้ดำเนินงานด้านความปลอดภัยบนท้องถนน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา ปัจจุบันมีการบูรณาการทำงานร่วมกับเครือข่าย องค์กรในจังหวัดยโสธร มีการจัดตั้งกลุ่มอาสาจราจรที่ดำเนินการโดยนักเรียน มีการให้ความรู้ให้ข้อมูล ด้านความปลอดภัยบนท้องถนน การอำนวยการจราจรโดยมีผู้นำชุมชนที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ นอกจากนี้ โรงเรียนยังเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนความปลอดภัยบนท้องถนนในระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล จากการดำเนินการที่ผ่านมา จึงอยากพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ รับส่งนักเรียนปลอดภัยในจังหวัดยโสธรให้เกิดขึ้น แนวคิดการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ของโรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ เริ่มต้นจากการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนในแต่ละวัน มีความเสี่ยงจากการบาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งมีองค์ประกอบที่สามารถป้องกันได้ การจัดการความปลอดภัยของรถที่มารับส่งนักเรียน ต้องมีการออกแบบการจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน การจัดระบบ การจัดจุดจอด การสร้างมาตรฐานของรถรับส่งนักเรียนที่ปลอดภัย ซึ่งจะเกิดขึ้นได้จากความร่วมมือทั้งจากโรงเรียน ผู้ประกอบการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะนักเรียนคือความหวัง และรถรับส่งนักเรียนที่พานักเรียนมาโรงเรียนถือเป็นพาหนะที่บรรทุกความหวัง ความฝัน เราทุกคนต้องเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาพาหนะนี้ไปสู่เป้าหมายปลายทางอย่างปลอดภัยร่วมกัน ซึ่งแนวคิดการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ความปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียน และการเดินทางมายังโรงเรียนของนักเรียน ได้รับแนวคิดจากการดำเนินการเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน ซึ่งมีการดำเนินการภายใต้ต้นแบบรถรับส่งนักเรียน เก้า ด้าน ได้แก่ คณะทำงานในระดับอำเภอ จังหวัด ที่มีองค์ประกอบจากหน่วยงาน องค์กรที่เกี่ยวข้อง ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียน กลไกการจัดการรถรับส่งนักเรียนของโรงเรียน ครูผู้รับผิดชอบนักเรียน ผู้ปกครองและกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ระบบข้อมูล ระบบกลไกเฝ้าระวัง การสื่อสารระหว่างนักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ประกอบการ ระบบดูแลในรถ การรวมกลุ่มของผู้ประกอบการหรือคนขับรถนักเรียน ที่มีองค์ความรู้ มาตรฐานของรถรับส่ง การกำหนดจุดจอดที่ปลอดภัย และมีการติดตามประเมินผลที่เป็นระบบ จุดเด่นของศูนย์การเรียนรู้ มีการดำเนินงานด้านถนนปลอดภัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่วมกับหน่วยงานในจังหวัดยโสธร เช่น สถานีตำรวจภูธร บริษัทกลาง สถานีขนส่งจังหวัดยโสธร การเปิดชุมนุมอาสาจราจร มีการเข้าให้ความรู้ให้กับนักเรียนภายใต้ชื่อ ชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา การอำนวยการจราจร โดยการจัดการของโรงเรียนร่วมกับผู้นำชุมชน มีชุดการนำเสนอข้อมูลเรื่อง การดำเนินการผลการดำเนินการเรื่องวินัยการจราจร นำเสนอผลงานกับหน่วยงานต่างๆในระดับจังหวัด อำเภอ และตำบล รางวัลเกียรติยศที่น่าภูมิใจ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษาโรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ได้รับโล่เกียรติยศ ผู้มีผลการดำเนินโครงการเพื่อความปลอดภัยทางถนนดีเด่น อันดับ สาม กลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับภูมิภาค วันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ได้รับเกียรติบัตร หน่วยงานที่มีมาตรฐานองค์กร ด้านความปลอดภัยทางถนน จากบริษัทกลางคุ้มครองผู้บริโภคจากรถ จำกัด วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ได้รับโล่เกียรติยศ ผู้มีผลการดำเนินโครงการเพื่อความปลอดภัยทางถนน ดีเด่น อันดับหนึ่ง ในการนำเสนอผลการดำเนินกิจกรรมความปลอดภัยทางถนน สังกัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์มีการจัดตั้งชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา และได้รับรางวัลผลการดำเนินงานโครงการเพื่อความปลอดภัยทางถนน ดีเด่น อันดับหนึ่ง ในระดับจังหวัดยโสธร วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ได้เสนอผลการดำเนินโครงการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระดับภูมิภาค วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ได้มีส่วนร่วมส่งผลงานประกวดหนังสั้นระดับประเทศ ในการรณรงค์เพื่อความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ สาม วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนได้เสนอผลการดำเนินโครงการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระดับประเทศ วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ได้ร่วมเป็นโรงเรียนต้นแบบ รถรับส่งนักเรียนปลอดภัย ภายใต้โครงการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนที่ปลอดภัยและเป็นธรรมภาคอีสาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า